สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาทำ ผัดซีอิ๊วนะครับ กับร้านข้าวผัดปูโหดนะครับ ดูว่ามันจะทำยังไงเรามาดูฮะ อันดับแรกเนี่ยเราจะต้มเนื้อก่อนนะครับ ลวกหมูลวกคะน้าก่อนนะครับ ไป คะน้าที่ใช้เป็นคะน้าฮ่องกงนะครับ แล้วก็เส้นรอละ อันนี้เป็นหมู เดี๋ยวเราไปต้มก่อน แล้วเราจะทำการผัดเส้นทีหลังนะฮะ อันนี้คืออันดับแรกต้องอย่างนี้ก่อนนี่ เร่งไฟก่อน ใจเย็นๆ คิดว่าน่าจะใช้ได้แล้วล่ะ เนื้อก็สุกแล้วครับ เห็นไหม อันนี้เป็นหมูหมักครับ จะสุกแล้ว แล้วตอนนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะ เราจะทำการ พักไว้ก่อน ต่อไปเป็นขั้นตอนในการ ผัดเส้นแล้วนะครับ เส้นเราจะผัด2รอบนะสำหรับร้านเรานะ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ความดำในการผัดไฟแรงเนี่ย ไปตกอยู่ที่ผัก อยู่ที่หมูหรือว่าอยู่ที่ไข่ เราต้องการให้เส้นเราหอมกลิ่นกระทะเท่านั้นนะครับ เอานะไฟแรงแล้วครับ ไฟแรงต้องมีจังหวะนะครับ จังหวะไฟแรงไฟเบานะ โอ้ยเฮ้ย น้ำมันนิดเดียวนะครับ แล้วก็เอาเส้นลงเลยนะครับควันยังไม่ต้องมากเพราะเดี๋ยวมันจะไหม้แบบทันทีอ่ะ เราต้องเอาเนี้ยแล้วเดี๋ยวเราค่อยไล่ไฟแรงนะครับ ตอนนี้เราทำให้มัน เส้นออกมาจากตู้เย็นเนี่ยให้มัน กระจุยกระจายก่อนนะครับ แต่มันต้องมีความร้อนนิดนึงนะไม่งั้นมันจะติดเห็นไหมเริ่มติดมันยังติดอยู่นะครับยังร้อนไม่พอครับ ถ้าเขาร้อนแล้วเขาจะไม่ติดนะ ไม่ติดแล้วฮะ อ้าวไฟแรง เขาเรียกว่าร่อนเส้นครับอันนี้ เอา นี่ฮะควันมันจะอย่างนี้เลยนะถ้าผมทำเส้นอ่ะ นี่แหละครับเขาจะได้กลิ่นละ เราเส้นลงมาผัดประมาณนี้พอนะครับตอนนี้คิดว่าได้กลิ่นแล้วล่ะนะครับ กลิ่นกระทะแบบขั้นรุนแรงนะครับขั้นสุด เราจะเอาเข้ามาพักไว้ก่อนนะครับ พักไว้ก่อน ในสไตล์ผัดซีอิ๊วของเรานะครับ อันนี้คือผัดซีอิ๊วร่างที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเราจะขึ้นผัดรวมแล้วนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงใช้ไฟธรรมดาพอนะครับ รู้ไหมว่าเวลาที่ฝนมา กระเทียม แล้วก็ไข่ มันร้อนเกินยกออกมาก่อน เดี๋ยวกระเทียมจะไหม้ พอละ ได้การเคลือบจากไข่แล้วนะครับ เส้นลง เห็นว่าเราจะไม่ได้ใช้ไฟแรงผัดแล้วนะเพราะเราผัดเส้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นความสวยงามยังคงอยู่ครับนี่ ตอนนี้ใช้ไฟเบามากๆเลยนะครับใช้ไฟนิดเดียว นี่ฮะ แล้วผมก็จะปรุงรสแล้วนะครับ ไม่ใส่ชูรสฮะน้ำตาลนิดหน่อยฮะ คือมันทำให้รวมรสครับน้ำตาลเนี่ยมันไม่ได้ใส่แล้วหวานไม่มันไม่ใช่นะ พริกไทย ผงปรุงรสหมูนะครับ นิดเดียว ประมาณนี้ไว้นี่ก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวผมจะได้เอาซอสแล้วครับ ผัดซีอิ๊วเราก็ต้องใส่ซีอิ๊วนะครับก็จะเป็น ซอส ซีอิ๊ว แล้วก็ซอสผัดนะครับ สองอย่าง อันนี้จะเป็นกระบวนการสุดท้ายนะครับใช้ไฟแรงนะครับ นี่ฮะไฟแรงแล้วฮะ ฟังจากเสียงนะไฟแรงขึ้นมาอย่างนี้แล้ว cooking โดยการราดเข้าไป แล้วก็จะเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอให้ควันขึ้นอีกรอบนึงนะครับ มันก็จะเสร็จแล้วนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ จบแล้วนะครับสำหรับผัดซีอิ๊ว ร้านข้าวผัดปูโหดลำพูนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ฮะ ร้านอื่นผัดรอบเดียวจบนะครับ ร้านเราผัด2รอบ นะฮะ เพราะว่า สังเกตนะครับคะน้าผมก็ยังไม่ไหม้นะครับ หมูผมก็ไม่ไหม้นะครับ จะมีเส้นที่มีความเกรียมแล้วก็ความหอมกลิ่นกระทะนะครับ เนี่ยหมูยังเป็นอย่างนี้อยู่เลยฮะเห็นไหม เพราะว่าผัดซีอิ๊วถ้ามันไปไหม้หมดทุกส่วนเนี่ยมันก็ไม่อร่อยนะครับ รับรองว่าคะน้ากรอบแน่นอนฮะ เขาเรียกว่าอะไรรับรองคะน้านิ่มแน่นอนฮะเพราะเราลวกเรียบร้อยนะครับ อ่ะเสร็จเรียบร้อยฮะ ผัดซีอิ๊วนะครับ บ๊ายบายฮะ